อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานมื้อนี้เก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมผิวพื้น ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับ ช่วงนี้เนาะกะสิบ่มีฝนแล้ว ถ้ามีฝนหรือมีเรดาร์ฝนแอดมินก็จะแจ้งให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ แอดมินมารายงานในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละจังหวัดจะเริ่มที่ภาคอีสานตอนบนก่อนหนองคาย ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส บึงกาฬ สิบแปดจุดแปด นครพนม สิบหกจุดแปด สกลนคร สิบเจ็ดจุดแปด กาฬสินธุ์ สิบเก้าจุดห้า มหาสารคาม ยี่สิบจุดสาม ขอนแก่น สิบแปดจุดสี่ ชัยภูมิ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เลย สิบเจ็ด หนองบัวลำภู สิบเก้าจุดเก้า อุดรธานี ยี่สิบจุดสี่ ค่ะ ถัดมามาอัปเดตในส่วนของอีสานตอนล่างจากอีสานตอนล่าง จังหวัดมุกดาหารอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ สิบเก้า ยโสธร สิบเก้า ร้อยเอ็ด ยี่สิบ อุบลราชธานี ยี่สิบเอ็ด ศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด สุรินทร์ ยี่สิบ บุรีรัมย์ ยี่สิบเอ็ด โคราช ยี่สิบสอง ค่ะ จึงได้ก็รักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ